สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผมเมื่อนี้บ่าวโจ ได้โอกาสดีครับผมมีเวลาครับผม มาเปิดตลาดโบมา ถ่ายคลิปงัวควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเด้อ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สามครับผมสามธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามราคางัวราคาควายครับผม ว่ามันเป็นยังไงเนาะครับเนาะ หลังจากที่บริมาโดนครับผม ไปเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งตัวดอนนี่แหละตัวแรกเลยรอเจ้าของแป๊บนึงครับ นี่ครับผมมาชมโคมแรกเลยครับผม อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูกครับลูกแรก
แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกครับผม นี่เบิ้งหน้าเบิ้งตาครับ เขาเอิ้น เขาแบบนี้แบบไรครับนี่
เขาสมัยใหม่ครับ
เขาเขาสมัยไม่ตามทันสมัยนะครับเนาะนี่ครับ
ครับ
ความสูงก็จะประมาณร้อยสามสิบห้ากว่านี่นะครับ
ครับ
เล็บแข้งเล็บขาดีเลยครับเด้อพี่น้องผู้ใดที่มองหาควายไปเลี้ยงครับผม
แม่ลูกนะครับ
ลูกผู้ลูกดำโอ้ลูกดำลูกดอน
ลูกด้านครับ
ลูกดอนนี่นะครับ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เป็นลูกผู้ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกกันกล้องสยาม
กล้องสยาม
ครับ
เขามีเอกสารบ่ฮะ
มีครับมี
มีพร้อมนะครับนี่เอกสารครับเป็นตัวแม่อย่างดีนะครับเนาะ โอ้ลูกสาวเนี่ยครับผม คมนี้ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า
ครับ
เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ควายเฮาอยู่
หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพูนะครับ
ครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับ ตัวแม่ย่างดีนะครับนี่ นี่ครับผมโอ้แม่ก็ แม่สาวท้องแรกครับผม ลูกแรกลูกแรกผู้ใดที่สองหมื่นเก้านี่ต่อรองได้บ่ครับเนี่ย
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้นะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ถือคักเด้อพี่น้องเอ้ยซุเมื่อเนี่ย นี่ติอีพ่อเฮานี่ติ <laughs> สองหมื่นเก้าต่อรองได้อีกนะครับเนาะอ่าโอเคโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้ โอ้สูงดีอยู่ครับไว้แม่เนี่ยเป็นเขาสมัยไหมพร้อมครับผม เออไปตีหลักโอ้พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคครับผมมันๆครับผม
สายเพชรอุดรเนาะแต่มันเป็นข้วยขาว
นี่ครับผม ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ครับผม
ทับได้สิบกว่าตัวหรอ
ทับได้สิบกว่าตัวแล้วนะคุณพ่อเนาะเนี่ยครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา
อ่า เปิดไว้สามสิบห้าถือปนน้ำ
เปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพอพันก็ได้
ไว้เขาได้จากปีแล้วพ่อ
เฮ้ยสองปีนี่ละ
สองปีแล้วครับเด้อความสูงกับเบียดเบียดร้อยสี่สิบเยอะเด้อครับนี่
อืม
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา แข้งขาดีครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อโทรสอบถามพอพ้นได้ครับ
มาพี่มาพี่ เด็กน้อยมาบ้านเราทั้งบ้านหมดแล้วคุณแม่สามหาท่านเป็น
ใครสวยนะครับเด้อเบื้องบรรทายเขาครับผม
เขาขาย ฮะ บ่เขาสามหา เขาบ่ขายเนาะ
นี่ครับแข้งขาครับผม หางยาวดีครับผม
พอสิลงมาสามเก้าห้าร้อยนะ
ผู้ใดสนใจครับผมสะอาดดีนะครับเด้อ
โอ้ยมุนหมด
อ้าวหัวขลุดเด้อครับพี่น้อง
ขายออกก็สั่น
นี่ครับผม พ่อเปิดไว้ลายเป็นไงครับ
เปิดไว้สามสิบห้า
สามสิบห้าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
เบอร์โทรศัพท์
จำได้บ่น้อยพ่อข่อยนี่เนาะ
จำไม่ได้ต้องได้เบิ่ง
เบิ่งใบนะครับเนาะ
ต้องได้เบิ่งบัตร
ศูนย์เก้าห้า
สองสองหก
สองสองหก
อ๋อสองสองแปด
โอ้สองสองแปดครับพี่น้อง
อืม หนึ่งหก เจ็ดเก้า
หนึ่งหกเจ็ดเก้านะพ่อเนาะ
อืม
นี่ครับผมเอาทวนไม่ได้บ่พ่อ
โอ้เดี๋ยวไม่ไม่ โอ้ยจะมันยังได้เบอร์เมีย
เอาเอาเบอร์นี้เนาะพ่อเนาะหรือว่างได
ศูนย์เอาศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ไหมไหม
ฮะ
ศูนย์เก้าห้าเดี๋ยว
นี่ครับโอ้ยพอเขาจำเบอร์บ่ได้ครับผม
เออศูนย์เก้าห้า สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งห้าเจ็ดเก้านี่ยังแม่น
หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
เออเออ
พอผลซ้ำสูง
พอพ้นซ้ำสูงเข้าไปเบอร์นี้รถ
นี่ครับผม สามหมื่นห้าเนาะพอเนาะ
สามหมื่นห้าทับได้สิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
นี่ครับผม รับได้สิบกว่าตัวแล้วครับผม
หูชี้ก็ได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ชี้ก็ได้
พี่น้องป้องฝ่ายผู้ใดสนใจครับขอยังไงตันๆครับผม
อืม อืม ขาวบริสุทธิ์
เอาโอเคครับคุณพ่อมันมันเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นควายผูเด้อครับเด้อควายดอนด้วยกันครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แปดห้าร้อย ลูกบอกให้มุกเขา
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ลูกไข่มุกขาวเนาะพ่อเนาะนี่ครับผมควายได้จากปีแล้วครับนี่
โอ้ยควายบ่ทันได้ถึงปีดีหรอก
เขายังมนๆอยู่นะครับเด้อพี่น้องนี่ครับผม บ่ฮอดปีครับผม ผู้ใดสนใจครับ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ คุณพ่อขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยคุณพ่อ
โอ้เจอบ่ได้อีกละ
โอ้ยพ่อไอ้ลูกลูกไข่มุกขาวครับผม
มันเจอบ่ได้อยากแก้รถ
นี่ครับผมผู้ใด
เขียนไว้ละ
อ่าโอเคบ่เป็นหยังครับคุณพ่อครับผมครับครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้อ่อนเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกไส้เพชรลำโขงจ้ะ
ลูกชายเพชรลำโขงป้าพี่น้องครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาดิ
อายุปีกว่าจ้ะ
นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตา เขายังมนๆอยู่นะครับเด้อลูกเพชรลำโขงนะครับเนาะเขามีเอกสารบ่ครับผม
มีครบจ้ะ
มีครบทุกอย่างลูกชายเพชรลำโขง คนนี้สิได้ปีกว่าความสูงนี่ก็ร้อยสามสิบกว่าแล้วครับพี่น้อง
ได้ร้อยสามสิบเจ็ดแล้วจ้ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะครับผม
วัดกันแล้ว
ร้อยสามสิบเจ็ดเอกสารครบเด้อครับเด้อพี่น้องป้องไปครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาลูกชายเพชรลำโขงโอ้ขาลายขายาวดีครับผมเขาเปิดไว้เท่าไหร่พี่
สามหมื่นจ้ะ
เปิดไว้สามหมื่นเขาต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อได้จ้ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์เลยพี่
ศูนย์หกห้า
ครับ
เก้าแปดห้าเจ็ดแปดสามหก
ไว้เขาอยู่ใส่ครับผม
อยู่อุดรจ้ะ
อยู่อุดรนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามพี่เราได้ครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาร้อยสามสิบเจ็ดแล้วครับเนาะ
ค่ะ
เอกสารครบทุกอย่างนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับ มื้อนี้พี่เราเอามาตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองเชียง หู้หู้ด้วยนะครับนี่เบิ้งเดิมเบิ้งบรรทัยด้วยครับ นี่ครับเบิ้งเงาหางครับผม นี่ครับผมไข่ก็สวยดีแข้งขาใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ฮาโอเคครับผมมันๆเด้อพี่เด้อครับผม
จ้า
นี่ครับผมสวยงามอีพอ
ครับผม
ไหนมาจากตัวพอวัน
ได้มาซีโตแม่ลูกนี่กับแม่นครับนี่กับแม่สาว
ครับผม เอาตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวตัวนี้เป็นลูกผู้ใดมีอย่างบ่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวนี้ผมมีใบครับ เป็นลูกเป็นหลานเก้าเจริญครับ
เป็นหลานเก้าเจริญนะครับเนาะ
พ่อเป็นลูกเก้าเจริญ ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาคุยเขาได้จากปีแล้วพอ
ตาดี ตัวนี้สิเขาสองปีแล้วครับ
ที่เข้าสองปีเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำมีเบิดครับผมแข้งขาความสูงสูงหลายปันใดพ่อ
พร้อมผสมแล้วพร้อมผสมแล้ว สูงอยู่ร้อยสามสิบสี่เนี่ยครับ
สูงร้อยสามสิบสี่นะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
นี่ครับเบื้องบันไทยเด้อครับเด้อ สูงร้อยสามสิบสี่แม่นี่เขาเปิดเท่าไหร่พ่อ
แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยนี่ครับเบิ้งคอใหญ่ๆ
แม่นครับแม่นครับ
หน้าตาดีครับผมหัวหมอท้องเด้อครับเด้อ
เปิดบ่หลายครับตาแต้มแก้มจ้ำ
มีบททุกอย่างครบอัตลักษณ์ควายไทยครับผม
ครับหัวหม้อทองอย่างดีพอละ
นี่ครับผม
สองปีแล้วครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามผู้วันได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
ผู้วันชุมแพนี่ครับผม
แมน
ตัวข้างนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเขาดินครับ
ลูกสาวเขาดิน
ครับผมสิบสี่เดือน
มีเอกสารบ่พ่อ
ครับมีอยู่ครับผมสี่สิบห้าเดือนเขา
เอกสารครบทุกอย่างเด้อครับเด้อนี่ครับเบื้องบรรทายครับผม
เนี่ยเจ้าของเพิ่นมาอยู่เมื่อนี่เจ้าของเขาดินเสียเอี้ยวบอกว่า
โอ้มือนี้เจ้าของเพิ่นมาเด้อครับเสียเยียว
ของแท้ครับหน้าตา อัตลักษณ์
ไว้เขาได้จากปีแล้วครับเนี่ย
ไว้นี่ปีกว่ากับสิบสี่สิบห้าเดือนเขาเนี่ยครับเนี่ย
นี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อครับเด้ออัตลักษณ์ชัดเจนครับผม
ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำมาเบิดครับ
หน้าตาหัวโหนกนุนดีครับ ผู้ใดสนใจครับ
เขาใหญ่
ตัวนี้ครับเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าครับผมตามเขตเด้อครับเด้อครับ
สามหมื่นห้าพันลูกสาวเขาดิน
เอกสารครบเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยคุณพ่อ
ครับผมศูนย์แปดหกเก้าแปดสามหกห้าสี่แปดครับผม
ครับผมพวันชุมแพเด้อครับ
ฝากในน้ำนะครับและทั่วเกษตรกร
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ครับ
อยากได้แม่ลูก
มื้อนี้เรามีหมาอีกครับแม่ลูก
ครับแม่ลูกลูกแม่ยังดี
นี่ที่แม่เพิ่นน่ะ
แม่นครับผม
เนี่ยครับผม ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อควายแม่น่ะ
แม่ ลูกสาวเพิ่นได้ลูกสองตัวนี่ครับตัวสามในท้อง
อยู่ในท้องเขาผสมไปแล้ว
ครับผมมันเป็นมีควายคุ้มฝูงอยู่ครับ
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตัวนี้เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ตัวนี้มันเป็น เสื้อสายเก้าเจริญด้วยกันครับพอเพิ่นเป็นตัวคุ้มเป็นลูกเก้าเจริญ
นี่ครับ
มันนี่เป็นหลานมิสักเป็นหลาน
ผมนี่เปิดเวลาเป็นไง
ครบนี่เปิดไว้สามหมื่นไอ้สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันนะครับผม
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกสามหมื่นห้าพัน
แมน
ลูกสาวเขาดินเปิดไว้สามหมื่น
สามหมื่นหากันตัวนั้น
โอ้ตัวนั้นสามหมื่นห้านี่ครับ
ครับผมต่อรองได้ครับนี่
อยู่ในท้องเขาผสมไม่ไปพอ
ในท้องนี่เป็นตัวคุ้มฝูงครับผมเพิ่นว่าประมาณสองเดือน เดือนกว่าจะเข้าสองเดือนเนี่ยผ่านรอบรอบที่สอง
ได้ประมาณ ครับผม นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับความสูงกับร้อยสามสิบกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับร้อยสามสิบสามเนี่ยแหละครับ
ครับผมร้อยสามสิบสามแม่ลูก
ครับผมลูกสาวสวยๆครับ
เปิดไว้สามหมื่นกว่าโอ้พี่น้องเลยนี่ครับ
ขาดีงาม
แต่แม่นตะกี้บ่แม่นราคานี่นะครับเด้อครับ ลูกแม่เพิ่นน่ะเนี่ย
ลูกแม่ครับลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่
เอี้ยมันก็เป็นตัวแม่เพิ่นบ่ขายให้
แม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง
ให้แต่ลูกแม่ควายตัวนี้
ผมเนี่ย พอเราห้องไว้สามหมื่นห้าแม่นบ่
สามหมื่นห้าครับต่อรองได้คือเก่าครับผม
ต่อรองได้เด้อครับเด้อพี่น้อง
ใกล้ไก่กับคุยกันค่าส่งกะพิเศษ
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกเด้อคุณพ่อ
ศูนย์แปดหกเก้าแปดสามหกห้าสี่แปดครับผม
ครับผมพวนชุมแพสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่เคยเข้ากล้อง
นี่ครับผมตัวนี้เป็นแม่มันบ่พี่
แม่ท้องสี่เดือนจะประกันท้อง
ท้องสี่เดือนครับผมนี่ครับ
ตรวจเศร้าแล้ว
ท้องสี่เดือนครับพี่น้องครับผมสูงลายเป็นไรครับผม
ร้อยสี่สิบสองจ้ะ
ร้อยสี่สิบสองเขาได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สามไหมจ้ะ
ลูกตัวที่สามในท้องนะครับเนาะนี่ครับผม เบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อครับเด้อนะครับผม ท้องกับพ่อได้ครับ
ถ้าเป็นในท้องกับร้านเก่าเจริญนะจ้ะ
หลานเก้าเจริญนะครับเนาะเป็นลูกซ้ายของเก้าเจริญผสมไว้ครับผม
แม่นจ้ะ
ร้อยสี่สิบสองนี่ประกันแล้วบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
ประกันร้อยสี่สิบสองนะครับเด้อท้องสี่เดือนตรวจท้องเรียบร้อย
ท้องสี่เดือนตรวจท้องแล้วจ้ะ
นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากได้แม่ท้องหรือว่าแม่มันนะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามพี่เราได้ครับผม ตัวนี้เปิดไว้ลายเป็นไงครับ
สี่หมื่นเก้าพันจ้ะ
สี่หมื่นเก้าพันราคาเขาต่อรองได้นะครับเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ต่อรองได้จ้ะ ศูนย์หกห้า เก้าแปดห้าเจ็ดแปดสามหก
ครับผมไว้เขาอยู่อุดรนึกเอานะครับเนาะ
อยู่อุดรจ้ะ
นี่นะครับเด้อครับผมผู้ใดสนใจรับประกันพร้อมเรียบร้อย นี่ครับขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงเพราะว่าเพิ่นกะหยาบช่วงนี้คือจังว่านะครับแต่ว่าก็บ่ถือว่าจ้อยนะครับผมนี่ครับ
นั้นเรา
ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ หาโอเคครับผมมันๆครับพี่
จ้า